ต้นไม้ที่ดูแลง่าย สามารถอยู่ได้ด้วยการกินอาหารในอากาศ แต่ถ้าอยากใส่ปุ๋ยให้เจริญงอกงาม ก็สามารถทำได้ด้วยการพรมละอองปุ๋ยใส่สักเดือนละครั้งเท่านั้นนะคะ ต้นไม้นี้คือต้นเคราฤาษี หนวดฤาษี หรือมอสสเปน เป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือและใต้ ใช้เป็นวัสดุยัดเบาะนั่งในรถยนต์หรือโซฟาแทนฟางข้าว หรือเยื่อเปลือกมะพร้าว เพราะมีคุณสมบัติไม่ติดไฟนะคะ ลำต้นทอดยาวได้ถึง สามสิบ เมตร และยืดยาวเรียวเล็กคล้ายเส้นด้าย ใบบางรูปแถบยาวทุกส่วนมีขนเส้นเล็กละเอียดสีเทาเงินที่เรียกว่าไทรโคม ช่วยสะท้อนแสงและเก็บรักษาความชื้นนะคะ นิยมปลูกไว้หน้าบ้านและริมหน้าต่าง เพราะสามารถดูดซับความชื้นที่ปนเปื้อนฝุ่น ปนเปื้อนสารเคมี มลพิษในอากาศ ช่วยป้องกันลม บังแดดได้ดี บางคนบอกว่าปลูกไว้รอบบ้านช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้ด้วยค่ะ และมีความเชื่อว่าถ้าปลูกแล้วห้อยลงมายิ่งยาวจะทำให้อายุยืนด้วยนะคะ